สี่หมู่บ้านนะครับ กับหนึ่งยูทูบเบอร์นะฮะ ก็รวมกันเป็นนะ ห้าชุมชนนะฮะ ห้าหมู่บ้านนะฮะ
พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรในวันเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ขอพร โอ้ยน้อ มือ 10 นิ้วลูกยื่นน้อม ย่อขึ้นใส่ดอกเกศา ขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตหาญ ขอวอนวานดอกวอนเอิ้น เทวดาให้มานำ แต่งบายศรีขึ้นตั้ง มาโคกองดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อ มีนางรำดอกนางฟ้อน ย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อ ฉลองบุญให้คุณคำ ถวายน้ำให้อยู่ยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบ่อนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีหม่นหมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้ง เลี้ยวเห็นแสงประทับฐาน องค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อ ไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยเฮง รวยทั้งทรัพย์ก็ภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นทั้งเป็นเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย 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 เฮีย
โอ้นะเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะฮะ รู้สึกได้ถึง พลังแห่งความศรัทธาและสามัคคีนะฮะ จาก 4 หมู่บ้านนะฮะแล้วก็ 1 ชุมชนยูทูบเบอร์นะฮะ รวมเป็น 5 พอดีเลยนะฮะ
ย่อมือใส่
ตอนนี้เรายังไม่ทราบนะฮะว่าจำนวนนางรำมีทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ นับไม่ถูกนะ <laughs> โอ้นับไม่ได้นะฮะไม่ต่ำกว่า100แน่นอนนะฮะทุกคนเนาะนะฮะเยอะมากจริงๆนะฮะ เห็นบอกว่าหมู่บ้านละ30นะ4หมู่บ้านก็120นะครับรวมกับยูทูบเบอร์อีกประมาณอีก20นะฮะ ก็น่าจะประมาณ100ร่วมเกือบ 150เนี่ยนะทุกคนนะครับ
โอ้ยน้อใจเพราะเขาแล้วสิหอมเหินเดินลงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดพาบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคน
ต้องมีการนับนะฮะให้จังหวะดีๆนะฮะไม่งั้นเดี๋ยว เรียกว่า จะหลงนะฮะหลงท่าหลงจังหวะได้นะครับผม นั่นนะต้องนับแบบนี้เลยนะฮะดังๆไปเลยนะฮะ
องปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบ่เกิน 6 ทุ่ม เช้าวันรุ่งตุ้มกันน้องที่ 18 มิยอนี่ 65 นั้น พ.ศ. โอ้หนอ ไม่ต้องเศร้าโศก ก็จะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจัญไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเคืองขุ่นให้ใจว้าวุ่นคิดห่วงห่วงมาร รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมลายหายไป กันภัยใดๆ ในโลก คนทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้ผลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาท่อนไทเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ ศีลข้อห้ามห้ามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม ซ่องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสู่เย็นเรื่อยๆ เอาเอ้ยให้ทำบุญสร้างศาสนาเฮานั้นเนาะบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้าย
มารับชมบรรยากาศการซ้อมรำนะฮะทุกคนนะฮะ สี่หมู่บ้านนะฮะ กับหนึ่งชุมชนยูทูบเบอร์นะฮะ รวมก็เป็นห้านั่นเองนะครับผม
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหล ปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองท่านนา ด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล
ท่านเอ๋ยมือปนมนอละแม่นโยวาย